ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้นะครับ สิพามายามลอบนะครับ ใส่ไว้ในห้วยนะครับ บ่ฮู้ว่าปลาหยังสิเข้านะครับ ใส่ลอบนะครับ หมายห้วยนะครับ มาลองใส่เบิ่งนะครับ มันถืกบ่นะครับ มื้อนี้ก็อากาศเย็นแฮงครับมื้อนี้ อากาศเย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งหลังแรกครับ ว่ามันสิถืกหรือบ่นะครับ ใส่ไปสองหลังนะครับ
หลังแรกบ่ถืก
หลังแรกบ่มีนะครับ
น้ำบกนี่
ใส่ไปสองหลังนะครับ นี่หลังหนึ่งนะครับ น้ำมันบกเร็วนะครับ ก็เลยใส่ได้บ่หลายนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆ นะครับ ห้วยนะครับ น้ำบก บกหลายนะครับ เอามาลองใส่เบิ่งนะครับ สองหลัง ครับ มันถืกก็สิได้เอามาใส่อีกนะครับ โอ้ มีปลาค่อนะครับ ปลาค่อกับปลากาตัวหนึ่ง
อันนั้นบ่มีเด้อบัดนี้ อันนั้นบ่มาเด้อบัด อันนั้นบ่มาบัดนี้ หาเสียกใส่บัดนี้
ปลาค่อใส่สวยเลยครับผม
โอ้ เดี๋ยวนะ หาเนี่ย หาเนี่ยก่อน
ถ้ามันถืกก็สิได้เอามาเพิ่มนะครับ ก็ใส่ไปจักสี่ห้าหลังนะครับ ใส่ไปทางพุ้นนะครับ อันนี้เอามาทดลองเบิ่งนะครับ สองหลัง เอานี่
โอ้ กันวะ บักปุ้ย บักปุ้ย โอ้ย
นี่หลังหนึ่งนะครับ
ห้อยยังกัดมัน
อิหยัง
อิหยังกัดมัน
ปลาโดติกัดอิหยัง
ขาดยาววาวอยู่ อันนี้ปลาโดเขานี่ติด นี่ปลาโด นี่ปลาโดเข้ามา
ปลาค่อก็โตบักใหญ่ครับ
เห็นฮอยเขี้ยวอะ <laughs> เขี้ยวปลาโดจัดการมัน
ปลาโดไล่กัด
หางขาด
เบิ่งครับ โอ้ย โตบักใหญ่เลย โตบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวก็สิได้ใส่ไว้อีกนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเอามาเพิ่ม อาจจะเอามาเพิ่มอีกสองหลัง แต่ต้องหาหม่องใส่ก่อนนะครับ บ่รู้ว่าสิหมานหรือเปล่านะครับมื้ออื่น เดี๋ยวรอติดตามมื้ออื่นนะครับผม